ขับรถเที่ยวอยุธยา 2 วัน 1 คืนในปี 2023 กับ Hilux Revo D
Lady Journey Season 2
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับนุ่นแล้วก็พี่นุ่น Bestie Wanderer คู่ซี้ตะลอนโลกนะคะ เราจะพาขับรถเที่ยวนะคะ ไปใกล้ๆกรุงเทพที่อยุธยากันจ้า นี่จะเป็นทริป 2 วัน 1 คืนนะคะ ไปอัปเดตที่พักที่กินที่เที่ยวที่อยุธยากันนะคะ ทริปนี้นะคะนุ่นกับพี่นุ่นนะคะ ขับรถกระบะไปกันค่ะ นี่คือ Hilux Revo D Rocco นะคะ เป็นรถกระบะที่สามารถขับในเมืองก็ได้ขับไปเที่ยวต่างจังหวัดก็ดีนะคะ แล้วก็ห้องโดยสารกว้างสบายมาก
มาก แล้วคือขับนุ่มกว่าที่คิดมากเลยทุกคน นี่เป็นครั้งแรกของนุ่นนะที่ขับกระบะเลยอะรู้สึกว่าตอนแรกกลัวกระบะนะรู้สึกว่ามันจะแบบแข็งแข็งกระด้างอะไรอย่างงี้นะ แต่ว่ารุ่นนี้นี่แบบขับในเมืองเหมือนรถเก๋งเลยสบายมาก นุ่มมาก
ขับง่ายด้วยใช่ไหมเธอ
ใช่ เป็นกระบะที่ขับในเมืองได้ง่ายมาก คือผู้หญิงก็ขับได้นะ แบบอย่างเราเนี่ยเพิ่งเคยขับกระบะครั้งแรกนะ ยังขับได้สบายมาก
โอเค เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะค่อยๆ เล่าให้ฟังนะคะว่าขับกระบะเที่ยวเป็นยังไง แล้วก็พิกัดที่เที่ยวต่างๆ ที่อยุธยาในปี 2023 มีที่ไหนน่าเที่ยวบ้าง เดี๋ยวตามไปชมกันค่ะ พิกัดแรกนะคะ ยังไม่ได้ไปไหนไกลค่ะ เรามาแวะจิบกาแฟกันก่อนนะคะ
เรามาลองเรียนการดริปกาแฟดูนะคะ ก็มันมีหลักการแล้วก็เทคนิคมากมายเลย แต่รสชาติกาแฟของเรานะคะก็คืออร่อยมาก หอมมากไม่ขมเลย ปกติไม่ทานกาแฟดริปนะ นี่เป็นแบบลองครั้งแรก ซึ่งมันแบบ taste ดีมากละมุนนุ่มจริงๆแบบใครที่สนใจจะมาลองเรียนนะ ที่นี่เขาก็เปิดแบบมีคลาสสอนเรียนนะทุกคน
หรือจะแวะมาจิบกาแฟเฉยๆก็ได้นะคะ เดี๋ยวต่อไปไปทานข้าวรองท้องกันก่อนแล้วเดี๋ยวจะมุ่งหน้าสู่อยุธยากันแล้วจ้ะ
ชอบที่เขามีระบบแบบว่าสัญญาณเตือนตรงกระจกข้างเวลาที่รถแบบมาอยู่ข้างๆแล้วเรามองไม่เห็นน่ะ เวลามุมอับอะเนาะมันก็สามารถเตือนเราได้เวลาเราจะเปลี่ยนเลนหรือว่าจะแบบแซงอะไรเงี้ยเพื่อความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นเจ๋งอะ
นี่คือหนึ่งในระบบป้องกันความปลอดภัยของรุ่นนี้นะคะ ที่เราชอบมากเลย เขาเรียกว่า Blind Spot Monitor นะคะ คือระบบช่วยเตือนมุมอับสายตา เวลามีรถมาใกล้เราในมุมอับสายตาด้านข้างแบบนี้นะคะ จะมีสัญลักษณ์ขึ้นตรงกระจกให้ดูแบบนี้เลยค่ะ จะทำให้ช่วยลดอุบัติเหตุจากการเปลี่ยนเลนจราจรได้ดีมากเลยนะคะ และนอกจากนี้ยังมี Panoramic View Monitor นะคะ หรือกล้องมองภาพรอบทิศทางแบบ 360 องศากันเลยจ้า เจ๋งไปเลยใช่ไหมคะ ตอนนี้ก็ใกล้จะถึงที่หมายแรกของเราแล้วนะคะ ขับมายาวๆ 1 ชั่วโมงกว่าจากกรุงเทพถึงอยุธยาเนี่ย คือบอกเลยว่าเป็นกระบะที่ช่วงล่างดีมาก
คือแบบว่านิ่มถึงแบบเจอสภาพถนนที่มันแบบว่าขรุขระนะข้างล่างมันก็ไม่กระโดกกระเดกมากอะทุกคน
คือเขาพัฒนาจากตัวเก่ามาเรื่อยๆเนอะตัวนี้มันจะแบบได้ feel เหมือนนั่ง SUV เลยอะไรประมาณนี้ ช่วงล่างจะค่อนข้างนุ่มขึ้นเยอะ
ใช่แล้ว
เดี๋ยว location แรกในอยุธยานะคะ เราจะแวะไปบริจาคของกันก่อนนะคะ ก็มาทำบุญกันก่อนเนอะก่อนจะไปเที่ยว เดี๋ยวตามไปดูกันค่ะ
ทุกคนตอนนี้เราพามาให้อาหารช้างกันที่วังช้างนะคะอยุธยา ตอนนี้ก็คือไปซื้ออาหารมาให้เรียบร้อยแล้วน้องช้างเยอะแยะเลยนะ
คือช้างที่เนี่ยเรามาให้อาหารเฉยๆก็ได้ หรือจะมาขี่ก็ได้ หรือจะถ่ายรูปอะไรอย่างงี้ก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราไปให้อาหารช้างกันนะทุกคนอาหารช้างที่นี่นะคะตะกร้าละ50 บาทค่ะ
ทุกคนคะตอนนี้เรากำลังมานั่งช้างชมเมืองกันที่วังช้างอยุธยานะคะ ก็ประมาณ20 นาทีเนาะก็ใครที่อยากได้ประสบการณ์แบบนี้ก็ลองมาได้นะคะ ทำอะไรคะเนี่ย ซื้อรูปไว้เป็นที่ระลึกใช่ไหม
ใช่
ซื้อรูปเป็นที่ระลึกนะ ก็จะได้ทั้งรูปปริ้นแล้วก็รูปที่เป็นไฟล์นะทุกคน ถ้าเอาทั้งรูปทั้งไฟล์ก็จะ170 บาทนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นรูปปริ้นอย่างเดียวก็100
นี่ก็จะได้รูปมา1ใบนะคะ อันนี้100 บาท แล้วก็ไฟล์70 บาท
อือฮึ
ก็ถ่ายออกมาได้สวยเลยนะคะ หลังจากขับรถเที่ยวมาทั้งวันนะคะ เราได้ลองอีกหนึ่งโหมดสุดเจ๋งของ Hilux Revo D Rocco ด้วยนะคะ ซึ่งขอเราเล่าให้ฟังหน่อยนะ
เราประทับใจอีกหนึ่งโหมดของรุ่นนี้นะคะ ก็คือ Adaptive Cruise Control ที่มันสามารถแบบทุ่นแรงเวลาเราขับยาวๆนะ มันจะทำให้เราไม่ค่อยเมื่อยเนอะ ซึ่งเราสามารถปล่อยขาจากคันเร่งแล้วก็เบรกได้เลย เพราะว่าระบบเนี้ยมันสามารถเซตระดับความเร็วได้ตามที่เราต้องการเนอะ จะมากจะน้อยอะไรอย่างนี้ แล้วก็มันยังสามารถแบบว่าเซตระยะห่างจากคันหน้าได้ถึง3ระดับเลย ซึ่งแบบเจ๋งนะ เราว่าดีมากเลย
มื้อเย็นวันนี้เรามาทานกันที่ร้านสำเภานาวานะคะ เป็นร้านอาหารที่บรรยากาศดีอยู่ริมแม่น้ำนะคะ แล้วก็ช่วงเย็นนะ แสงพระอาทิตย์ตกสวยมากแบบนี้เลยค่ะ จะมานั่งกินลมชมวิวชิลๆหรือว่าทานอาหารอร่อยๆก็เหมาะมากเลยนะคะ และหลังจากอิ่มอร่อยกับอาหารที่นี่แล้วเราก็ไปเช็คอินที่โรงแรมชื่อดังของที่นี่กันนะคะ คือโรงแรม sala ayutthaya ค่ะ นี่คือห้องพักของเราในครั้งนี้นะคะ โห ห้องน้ำคือเซ็กซี่มากเลยนะทุกคนดูดิ อ๋อ แต่มันมีม่านสามารถปิดได้ นี่ค่ะ Morning นะคะทุกคนก็เมื่อคืนพักผ่อนที่ sala ayutthaya สบายมากนะคะ แล้วเดี๋ยวดูบรรยากาศตอนเช้าสิสวยกว่าตอนกลางคืนอีกนะ ที่นะคะบรรยากาศโรงแรมจะแบบเป็นวิวริมน้ำฝั่งตรงข้ามก็เป็นวัดนะคะชิลมากทั้งตอนเช้าแล้วก็ตอนเย็นเนอะคือถ้าไม่ได้มาพักก็แวะมาคาเฟ่มาแบบทานอาหารตรงนี้ได้นะคะ
ใช่ อืม
แล้วก็ที่เนี่ยที่อยุธยาจริงๆจะมีศาลาสองที่ที่บางปะอินกับที่นี่ที่เราพักนะอย่าสับสนนะทุกคนอันนี้คือชื่อ sala ayutthaya อีกอันหนึ่งจะชื่อศาลาบางปะอิน Morning กันด้วย breakfast ที่นี่นะคะนุ่นสั่งเป็นข้าวต้มนะหมูปิ้ง
จัดมาจุกๆเลยแล้วก็ข้าวไข่เจียวปู อร่อยเลย
เอออยากจะบอกว่ามุมนี้นะมันเก๋มากเลยนะเธอ
ใช่แล้วอันนี้ก็เป็นมุมฮิตของที่ศาลาอยุธยานะใครมาก็จะต้องมาโพสท่าถ่ายเวิร์กนี้เลยจ้า
ใช่ นี่ก็เนี่ยมันเป็นทางที่แบบเดินจากล็อบบี้ไป
ร้านอาหาร
ร้านอาหารอยู่ตรงนู้นนะคะ
อ่าฮะ แล้วก็อีกมุมหนึ่งที่พลาดไม่ได้เลยนะไฮไลท์แบบสวยกรุบมากเลยเดี๋ยวพาไปดูว่ามันคือมุมไหนไป
อันนี้เป็นสระว่ายน้ำที่โรงแรม sala ayutthaya นะคะ แต่ว่าวันนี้เราน่าจะไม่ได้ลงเล่นนะคะทุกคน แต่ว่าวันนี้เดี๋ยวเราจะพาไปเที่ยวกันต่อนะคะ ทั้งคาเฟ่ทั้งร้านอาหารแล้วก็วัดเลยเดี๋ยวตามไปดูกันนะคะ ก่อนออกเดินทางเที่ยวต่อก็ขอมาเติมพลังด้วยอาหารอร่อยๆที่ร้านบ้านป้อมเพชรกันหน่อยค่ะ
อร่อยมาก ปูมันจะแบบผัดมาแบบพอดีแล้วจะมีความเผ็ดนิดๆเพราะว่ามันมีพริกสดด้วย
นี่ใครมาที่อยุธยาเนอะมาลองร้านนี้ได้เนอะชื่อร้านอะไรนะ
ที่ร้านป้อมเพชรนะทุกคนบรรยากาศดีถ่ายรูปสวยอาหารอร่อย
นี่เห็นวิวแม่น้ำด้วยนะคะ
ว้าว
ตอนนี้ก็คือกุ้งแม่น้ำมาเสิร์ฟแล้ว
มาแล้ ว
น่าทานมากเลยนะคะ
แม่น้ำมาเจิดแล้วมาอยุธยานะก็ต้องกินกุ้งเผาเดี๋ยวเราจะเทียบกุ้งกับหน้าเราให้ดูทุกคนว่ามันใหญ่แค่ไหน 1 2 3 <laughs> มันจะเยอะแล้ว
<laughs> กุ้งเผามันเยอะแบบนี้นะคะเป็นของคู่กับอยุธยาเลยมาแล้วก็ต้องกินซะหน่อยเนอะที่นี่ชื่อร้านบ้านป้อมเพชร
บ้านป้อมเพชร
เขาก็มีด้วยแล้วก็มีวิวสวยๆแบบนี้ด้วย แต่ว่าเรามาทานมื้อเที่ยงเราก็เลยนั่งในห้องแอร์
ทาดา
<laughs> ว้าว คือกุ้งที่นี่นะเนื้อเด้งมากเดี๋ยวลองชิมกันเลยนะ อร่อยนะทุกคนแล้วก็นี่ ต้องทำอย่างนี้ด้วย
ทานมื้อเที่ยงกันอิ่มแล้วนะคะ เราก็จะขับรถไปที่วัดกันต่อค่ะ ช่วงนี้ใครมาเที่ยวอยุธยาจะร้อนนิดนึงนะคะ แต่ว่าบนรถเรานี่คือเย็นฉ่ำมากเลย เพราะว่ามีแอร์ทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านแคปหลังนะคะ แล้วก็ยังมีระบบปรับอากาศแบบ Dual Zone ปรับระดับอุณหภูมิด้านซ้ายและด้านขวาแยกอิสระได้จากกันด้วย พอได้นั่งบนรถเย็นๆ ฟังเพลงจากระบบบลูทูธหรือว่า Apple CarPlay ไปด้วย แป๊บเดียวก็ถึงที่หมายแล้วค่ะ
ตอนนี้เราก็มาแวะนะคะพิกัดที่วัดมเหยงนะคะ
เป็นวัดเก่าแก่แล้วก็ตอนนี้เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวไปเดินดูรอบๆวัดกันแล้วก็ไปไหว้พระกันดีกว่ามาอยุธยาก็ต้องไหว้พระเนอะทุกคน
และที่นี่ก็มีมุมถ่ายรูปสวยๆเก๋ๆด้วยนะคะเดี๋ยวเราไปถ่ายมาให้ดูเนอะ นี่ค่ะ
Who will pick you up when you've lost everything? Does it all become for granted with a wedding ring? Oh, there must be more. There must be another way. There must be conscience. Different things in different ways. There must be love. There must be a
อีกหนึ่งพิกัดนะคะที่เรามาแวะก่อนกลับกรุงเทพนะคะก็คือคาเฟ่นี้ค่ะโมโซโยเดียคาเฟ่ค่ะ
ใช่ feel แบบญี่ปุ่นมากเหมือนยกญี่ปุ่นมาไว้ที่อยุธยาเลยนะคะใครที่แบบมาเที่ยวอยุธยาก็ห้ามพลาดที่จะมาแวะเช็คอินที่คาเฟ่นี้นะทุกคนรับรองว่ามุมถ่ายรูปนี่แบบโอ้โหจัดเต็มแน่นๆสุดปังดีทุกมุมเครื่องดื่มก็อร่อยด้วย
ใช่อย่างนุ่นลองกินชาไทยเย็นแล้วก็แบบมันเข้มข้นนะแล้วก็หอมด้วย
เออ ใช่พี่กินกาแฟก็แบบโอเคเราชอบที่แบบทุกมุมอะเขาใส่ใจมากเพราะว่ามันได้ feel แบบว่าเหมือนเราวับไปที่ญี่ปุ่นเลยทุกคนมันแบบดีมากมีมุมถ่ายรูปน่ารักนุบนิบมากเยอะแยะเลย
มีโซนห้องแอร์นะมีโซนในสวนนะแล้วก็บอกเลยว่ามาที่เนี่ยถ่ายรูปได้เพียบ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 แบบนี้เลยค่ะ
ใช่ถือเป็นอีกหนึ่งพิกัดคาเฟ่ที่มาอยุธยาแล้วห้ามพลาดเลยนะ
ทุกคนคะตอนนี้เราก็กำลังขับรถกลับกรุงเทพกันแล้วค่ะ เป็นทริปอยุธยา 2 วัน 1 คืนนะ สั้นๆ แต่ว่าก็มันมากเลยนะ เพราะว่าครั้งนี้เราขับกระบะมากันค่ะ ซึ่งถือว่าเป็นครั้งแรกเลยเนาะที่ขับกระบะมาเที่ยวต่างจังหวัดกันนะ
ใช่แล้วตื่นเต้นแล้วก็สนุกไปในตัวนะแล้วก็จริงๆแล้วกระบะไม่ได้ขับยากอย่างที่คิดนะทุกคนคือเราขับครั้งแรกเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันดีอะห้องโดยสารก็กว้างขึ้นเยอะเลย
ใช่ อย่างตัวนี้นะคะที่เราขับก็คือรุ่น Hilux Revo D Rocco นะ เป็นหนึ่งในตัวท็อปของ Toyota Revo รุ่นนี้เลย ซึ่งแบบประทับใจมาก งงมาก เดี๋ยวนี้กระบะนั่งสบายขึ้นเยอะ ขับง่ายขึ้นเยอะนะ
ใช่แล้วเรื่องระบบต่างๆมันแบบทันสมัยขึ้นเยอะมากดีมากเลยอย่างเราอะชอบในส่วนของเซ็นเซอร์รอบคันเนอะคันนี้มีเซ็นเซอร์รอบคันแล้วก็เวลาต้องเบรกฉุกเฉินหรือว่าเราเข้าใกล้คันหน้ามากเกินไปอะมันจะมีระบบเตือนด้วยทุกคนว่าแบบเบรก <laughs> เออเจ๋งมากชอบมากแล้วก็แบบว่าเวลาขับนานๆนะก็มีระบบแบบ Adaptive Cruise Control เนอะที่สามารถช่วยทุ่นแรงเราเวลาขับนานๆไม่ให้เราเมื่อย
เหมาะกับขับต่างจังหวัดหรือว่าทางไกลอะไรอย่างงี้มากเลยนะ มันจะช่วยให้พี่เหนื่อยน้อยลงเยอะเลยเนอะ
ใช่
แล้วนี่คือแบบไม่ได้นั่งกระบะมานานมาก มานั่งอีกครั้งหนึ่งนะ รู้สึกว่าเฮ้ยทำไมรุ่นนี้มันนุ่มจัง
อืม
แทบไม่ต่างจากนั่งรถเก๋งรถ SUV เลยนะคะ
เขาว่ารุ่นนี้มันแบบด้านล่างมันเป็น Super Flex Suspension ก็คือแบบมันจะทำให้นุ่มสบายขับนุ่มสบายเกาะถนนนะ
ไม่ว่าจะถนนในกรุงเทพนะ หรือว่าถนนต่างจังหวัดแบบนี้ก็คือได้หมดถ้าสดชื่น
ใช่
<laughs> ไม่ใช่สิ ได้หมดถ้าใช้ Hilux Revo D
<laughs>
ถ้าเกิดใครสนใจนะรุ่นนี้นะคะ Hilux Revo D สามารถนะ รับส่วนลดได้นะคะ 10 คนแรกรับไปเลยส่วนลด 10,000 บาทนะทุกคน
เฮ้ยแจกเยอะ
ดูรายละเอียดได้ตรงนี้นะคะ สแกน QR code ตรงนี้ได้เลย หรือว่าอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมได้ในแคปชั่นของเรานะคะ
ทุกคนมันแบบเจ๋งมากใครที่แบบกำลัง plan ที่จะออกรถกระบะทั้งทีนะนี่เรามีส่วนลดดีๆมาให้แล้วพลาดได้ไงคือ
ใช่ หรือว่าถ้าเกิดว่าอยากลองนะคะ ก็เข้าไป Test Drive ได้นะคะ ที่ Toyota Alive อยู่ตรงบางนานี่เอง เขาจะมีครูฝึกคอยช่วยด้วยนะคะ แล้วก็มีสนาม Test Drive ที่เรียกได้ว่ามีด่านต่างๆ ให้ได้ลองขับได้แบบ
ลองฟังก์ชันรถ
สนุกเลย
จริงชอบไม่ชอบเดี๋ยวรู้กันอะไรอย่างงี้
<laughs>
สำหรับเราส่วนตัวเราเปิดใจให้กระบะมาก มากๆเลยเพราะว่าแบบมันดีกว่าที่เราคิด
ก็ฝากไว้ด้วยนะคะกับคลิปนี้เที่ยวอยุธยา 2 วัน 1 คืน กับรถกระบะแบบนี้ Hilux Revo D Rocco กระบะที่ผู้หญิงทุกคนก็ขับได้ค่ะ
ใช่แล้ว
เราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
บ๊ายบาย
<laughs>